มาริสาเวลเนสคลินิกคลินิกความงามที่ดูแลสุขภาพและความงามแบบองค์รวมภายใต้บริษัทสลิมเวลเนสเอเชียจำกัดโดยคุณปุณภาเตชาโรธกุลประธานกรรมการบริหารและมีคุณหมากปรินสุภารัตน์นักแสดงชื่อดำเป็นแบรนด์อัมบาสเดอร์เนื่องในโอกาสครบรอบ7ปีของมาริสาเวลเนสคลินิกจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองภายใต้ชื่องาน Seven Wonder Seven anniversary of รี่ออฟมา l ิ n e เวลเนสคลิกภายในงานได้รับเกียรติจากดาราศิลปินชื่อดังมาร่วมฉลองครบรอบ7ปีมาริสาเวลเนสคลินิกอาทิคุณซีพฤกษาณิตคุณนุ้นรนิรยว คุณไบรท์นรพัฒน์วิไลพันธ์คุณโบธาราธิพาคุณป๊อบทัชชธรซับอนันต์และคุณมาร์คศรทัศน์บัวงามปีนี้ก็เป็นปีที่7นะคะก็มีนวัตรกรรมมากมายนะคะที่เรานํามาตอบแทนแล้วก็มอบใหไปกับลูกค้าที่น่ารักนะคะภายใต้คอนเซ็ปต์ Seven Wonder Seven Anniversary นะคะ of Marissa Clinic ค,ค่ะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันม, ah มหัศจรรย์ของทุกคนคะก้าเข้าสู่ปีที่8ต้องมาร,รอรุ้นนะคะว่าเรามีข่าวดีด้วย มีพิซเตอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าแน่นอนค่ะไม่ช่คนทั้งคนอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเนาะเดีที่แปะเนาะค่ะเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนไม่มาไห้มารอฝากปีหน้าค่ะก็เดี๋ยวให้น้องแบบโอ้ยพรนิดนึงดีกว่าโอ้ยพรด้วยครับผมโอ้ยพรแม่อ้อมดีใจรู้สึกรู้จักแม่อ้อมมานานมากแล้วก็นี่น่าจะรู้จักแั้วแต่ปีแรกของบาริสา น้องมาเวทีคุณนุ่นวรนก์ด้วยโอ้โหจับได้จับได้จอาด้จับได้จับได้ครับผมก็ดีใจกับแม่อ้อมด้วยแล้วก็ทางมริซาคลินิกด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนแบบมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่อ้อมเองหรือพนักงานทุกคนนะครับผมก็ขอให้ลูกค้าปังๆนะครับได้ค่ะวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมยินดีกับแม่อ้อมแล้วก็มริซาโรเบสคลินิกนะครับก็ เราไม่อ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เชิญโดมเมียมาครับแล้วก็ขอให้มาริซาโรเนสคลินิกอยู่กับพวกเราไปนานๆเลยครับแล้วก็กิจการเฮงๆรวยเลยปีที่8นะคะแล้วเราเตรียมพบกับความอินฟินิตี้ของมาริซาคลินิกนะคะแน่นอนค่ะแคมเปญดีๆแบบอินฟินิตี้แล้วก็ต้องบอกว่าเราก็จะคว้านะคะสายวายสุดฮอตนะคะมาเป็นแบรนด์แอมเบาสเตอร์ของเราค่ะอยู่ตรงนี้หรือเปล่ามาค่ะ มาแบบมามาไอ้นี่ไว้ก่อนคะ่ะเพื่อให้น้องมาร่วมยินดีไว้ก่อนเราอาจจะเดี๋ยวเรามีคัมเปนฉลอมฉลองยิ่งใหญ่แบบอินฟินิตีในปีที่8คะ่ะปีนี้ก็เราก็ต้องบอกว่าเ,เป็นปีที่กลับมาทำงานกันเต็มปีได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โควิด <c oughs> ไปนะคะก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับกระแสการตอบรับที่แบบดีแล้วก็ปังมากๆตั้งต้นปีเลยจนถึงตอนนี้หน้าใสกวเฮียเฮียหอกันห ก็ดูแลค่าพื้นหานะครับแล้วก็ระยเวลาเราน้อยเราก็ต้องมีตัช่วยเข้าคลินิกบ้างใช่แล้วก็อย่างที่แม่อ้อมบอกไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวสปอยแล้วรูดดีกแล้วอะยังไงฝากพี่พี่สื่อบวลชนด้วยนะคะก็ปีนี้ก็ปีที่7แล้วค่ะยังไงฝากนะคะปีหน้ามาติดตามกันต่อนะคะแล้วก็ฝากมาทำข่าวให้กับมาริซาคลินิกแล้วก็มาริซาเวลเนตคลินิกด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ